สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ไข่ทอดที่ยายทำคลิปไปเนาะค่ะเนาะจ้ะวันนี้ยายจะเว้าสู่ฟังเด้อแคบหมูคุณยายส่งมาให้จ้ะยายย่างอยู่จ้ะนี่ถุงสุดท้ายยายจะรักษาจังซี่ไว้จ้ะ จะบ่เอาใส่ถุงใหญ่ๆไว้เด้อยายจะเฮ็ดใส่ถุงจังซี่ จ้ะมันจะได้อยู่ประมาณเจ็ดถุงยายก็กินจังซี่ล่ะบัดจะกินเฮาก็เอามามาแกะยางออกกินจ้ะมันจะบ่ได้ว่าเป็นหนึ่งบ่ได้เป็นของเหลือกินสองมันจะกรอบอยู่ตลอดจ้ะ ขอบคุณคุณยายนะคะเด้อเออบ่ได้รีวิวอันกินให้เมืองนี่มากินจ้ะนี่ละวิธีเก็บนะคะยายติ๋วจะเก็บอย่างนี้ ของทุกอย่างจะเก็บอย่างนี้จ้ะ แล้วก็เฮาก็ใส่ถุงหิ้วมัดถุงหิ้วอีกที่หนึ่งไว้จ้ะกรอบคือเก่านี่ค่ะอืม คุณยายส่งมาให้โดนละ ก็ยังกรอบคือเก่า อืม รักษาความกรอบได้จ้ะ ถุงยาง เจ็ดถุงสิละไว้ได้เจ็ดถุงจ้ะ ไผอยากก็เอาไปกินตำบักหุ่งก็เอาไปกินจ้ะ โอ้ยายแนะนำอันนี้ก็คือคากินะคะ คากิลูกสาวยายเพิ่นต้มจ้ะ ยายก็เอาแครอทเอาหยังใส่น้ำต้มคากิกับคะน้าใส่น้ำผัก บอกให้ใส่รสเป็นผักอันนี้พริกน้ำปลาจ้า มาค่ะมา มากินข้าวกับทอดไข่กับคากิกับยายจ้ะ ลูกก็ให้พริกสมอยู่กินกับผักกินแต่แม่บ่มัก อืม ลืมไปเนอกส่วนยายลืมกินยาจ้า แล้วลืมกินขนม บ่มีแนวเผ็ดยายก็เลยเฮ็ดพริก